บนสนามรบยุคใหม่ ความเร็วคือพลัง การเคลื่อนที่คือชีวิต และเกราะป้องกันเนี่ยครับก็คือเส้นแบ่งระหว่างการอยู่รอดและความพ่ายแพ้ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะพาทุกคนไปพบกับ สิบ อันดับยานเกราะล้อยางที่ทรงพลัง และน่าจับตามองที่สุดในโลก หมายเหตุข้อมูลราคาระบุเป็นประมาณการ และอาจมีความแปรผันตามออปชันที่ติดตั้ง และประเทศผู้ซื้อ อันดับ สิบ ทาทาเคลสเทล โดยทางด้านราคาของเจ้าทาทาเคลสเทลคันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ให้กำเนิดเนี่ยครับก็คือประเทศอินเดีย เป็นระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด แถมยังเป็นยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่จากประเทศอินเดีย ซึ่งร่วมพัฒนาโดยทาทามอเตอร์และ ดี อาร์ ดี โอ โดยทางด้านจุดเด่นของเจ้าทาทาคันนี้เนี่ยครับได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับประเทศอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย ภูเขาป่าร้อนชื้น และยังสามารถติดตั้งป้อมปืน สามสิบ มิลลิเมตร และระบบควบคุมจากระยะไกลได้ แถมยังรองรับทหารได้มากถึง สิบสอง นายกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าราคาเนี่ยครับจะต่ำที่สุดในลิสต์นี้ แต่เจ้าทาทาเคลสเทลเนี่ยครับก็ยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอินเดีย อันดับที่ เก้า บี ที อาร์ แปดสอง เอ โดยทางด้านราคาของเจ้า บี ที อาร์ แปดสอง เอ เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ผลิตเนี่ยครับก็คือประเทศรัสเซียที่มีระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ซึ่งเจ้า บี ที อาร์ แปดสอง เอ เนี่ยครับคือหนึ่งในยานเกราะล้อยางที่ใช้มากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในกองทัพรัสเซียและชาติพันธมิตรที่ได้พัฒนาต่อยอดจาก บี ที อาร์ แปดสิบ ซึ่งเป็นตำนานของยุคสงครามเย็นที่มาพร้อมกับปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกลรวม เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ส่วนทางด้านโครงสร้างเนี่ยครับก็จะมีการเสริมเกราะป้องกันระเบิดจากกับระเบิดที่ยังค่อนข้างจำกัด แต่ก็ยังมีข้อดีผลิตง่ายราคาถูกเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยครับได้ถูกใช้งานหลายภูมิประเทศ รวมถึงในสงครามยูเครนและถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่า แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในแนวหน้าของรัสเซียอยู่นะครับอันดับที่ แปด ปันทุน โดยทางด้านราคาของเจ้าปันทุนคันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ผลิตเนี่ยครับก็คือประเทศออสเตรเลียและเช็ก ซึ่งเจ้าปันทุนนี้เนี่ยครับคือยานเกราะล้อยางขนาดกลาง ที่โดดเด่นในเรื่องขนาดกระทัดรัด และการออกแบบที่เหมาะสมสำหรับการรบในเมืองและพื้นที่จำกัด แต่ที่น่าโดดเด่นไปกว่านี้ก็คือ มันเนี่ยครับมีระบบโมดูลที่สามารถเปลี่ยนหน้าที่ได้หลากหลาย เช่นลำเลียงพล รถพยาบาล หรือแม้กระทั่งศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ มีรุ่นขับเคลื่อนทั้งแบบ หก ล้อและ แปด ล้อ แถมยังสามารถติดตั้งป้อมปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ถึง สามสิบ มิลลิเมตร ได้ตามภารกิจ โดยสถานที่ที่เจ้าปันทุนไปท่องเที่ยวมากที่สุดเนี่ยครับ ส่วนมากก็จะเป็นอินโดนีเซีย โปรตุเกส และเช็ก เป็นประเทศที่เลือกใช้ปันตุน เพราะว่าเชื่อถือในความน่าไว้ใจ ใช้งานง่าย แถมต้นทุนการผลิตเนี่ยครับก็ไม่สูงจนเกินไปอีกด้วย อันดับ เจ็ เจ็ด แอล เอ วี หก โดยทางด้านราคาของเจ้า แอล เอ วี หก คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ให้กำเนิดเนี่ยครับก็คือประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา เป็นระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ล้อ ซึ่งทางด้านเจ้า แอล เอ วี หก เนี่ยครับคือรถที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุดในตระกูลรถหุ้มเกราะเบาที่โด่งดังของแคนาดา มันเนี่ยครับได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับอาวุธขั้นสูง เช่น ป้อมปืนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และแบบควบคุมจากระยะไกล พร้อมกับกล้องถ่ายภาพความร้อน ส่วนทางด้านจุดเด่นของเจ้าคันนี้เนี่ยครับก็คือ โครงสร้างด้านล่างเนี่ยครับช่วยลดแรงระเบิดจากกับระเบิด ไอ อี ดี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมตัวรถเนี่ยครับก็ยังมีระบบป้องกันการสะเทือนขั้นสูง ที่ทำให้สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นคง ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยครับเจ้า แอล เอ วี หก ก็ยังประจำการอยู่ในกองทัพแคนาดา และยังถูกส่งไปใช้งานในหลายภารกิจของ ยู เอ็น อีกด้วยนะครับอันดับ หก Stryker โดยทางด้านราคาของเจ้า Stryker คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ให้กำเนิดเนี่ยครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ล้อ ซึ่งเจ้า Stryker คันนี้เนี่ยครับคือยานลำเลียงพลติดอาวุธ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเลือกใช้ในหลายภูมิประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอิรักและอัฟกานิสถาน ด้วยความสามารถของมันเนี่ยครับก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว วิ่งได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจึงทำให้เจ้า Stryker เนี่ยครับเหมาะสมสำหรับภารกิจรบในเขตเมืองและแนวหน้า แถมเจ้า Stryker เนี่ยครับก็ยังมีหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลำเลียงพล รุ่นติดปืนใหญ่ สามสิบ มิลลิเมตร รุ่นต่อต้านรถถัง หรือแม้แต่รุ่นยิงจรวดก็ยังมี ซึ่งทางด้านภายในเนี่ยครับสามารถบรรทุกทหารได้มากถึง เก้าถึงสิบเอ็ด นาย พร้อมกับระบบเกราะระดับ เอ็ม อาร์ เอ พี ที่สามารถกันแรงระเบิดจากด้านล่าง และอีกหนึ่งจุดเนี่ยครับก็คือระบบความมั่นคง ระบบเครือข่ายที่ช่วยให้ทุกคันเนี่ยครับสื่อสารกันและประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ ห้า ปลาเตรีย เอ เอ็ม วี โดยทางด้านราคาของเจ้าปลาเตรียคันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยครับก็คือฟินแลนด์ ซึ่งคำว่า เอ เอ็ม วี เนี่ยครับแปลมาจากคำว่า Armor Modular จากปลาเตรีย ก็คือมันเนี่ยครับเป็นยานล้อยางที่ขึ้นชื่อเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งาน และก็ได้ถูกออกแบบมาให้ปรับแต่งได้ตามสภาพความต้องการของแต่ละประเทศผู้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดเกราะประเภทอาวุธ หรือแม้แต่กระทั่งภารกิจ โดยทางด้านฐานผลิตเนี่ยครับจะผลิตในโปแลนด์ และใช้งานจริงเนี่ยครับในอัฟกานิสถาน มีการอัปเกรดเกราะและระบบสื่อสารแบบทันสมัย แถมเจ้า เอ เอ็ม วี เนี่ยครับก็ยังสามารถติดป้อมปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ระบบต่อต้านรถถัง และยังมีระบบควบคุมอาวุธระยะไกลได้อีกด้วย มันจึงทำให้เจ้า เอ เอ็ม วี คันนี้เนี่ยครับเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศ เช่น โครเอเชีย สโลวีเนีย และแอฟริกาใต้ ว่าเป็นยานล้อที่สมดุลที่สุดคันหนึ่งในโลก อันดับ สี่ ปิรันย่า วี โดยทางด้านราคาของเจ้าปิรันย่า วี คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ผลิตจริงๆเนี่ยครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทางด้านปิรันย่า วี เนี่ยครับคือผลลัพธ์ของการพัฒนายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี นั่นก็คือจากตระกูลปิรันย่ารุ่นที่ หนึ่ง จนถึงรุ่น วี ยานนี้เนี่ยครับได้ถูกออกแบบมาให้รองรับเทคโนโลยีการรบยุคใหม่ ทั้งระบบควบคุมการยิงขั้นสูง ระบบตรวจจับความร้อน และระบบป้องกันขั้นแนวหน้า ซึ่งตัวรถเนี่ยครับก็ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ป้อมปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ปืนใหญ่เบาไปจนถึงจรวดที่นำวิถีต่อต้านเกราะ ระบบช่วงล่างเนี่ยครับมีความแข็งแรงสูง และยังให้ความนุ่มนวลแม้ขับผ่านภูมิประเทศคู่ค่า และก็ยังมีระบบป้องกันแรงระเบิดจากด้านล่างได้ มันจึงทำให้เจ้าปิรันย่าวีคันนี้เนี่ยครับได้ถูกใช้ในเดนมาร์ก โรมาเนีย และสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งประเทศต่างๆนี้เนี่ยครับก็ยังพากันเลือกใช้ แถมยังเป็นกำลังหลักในหน่วยทหารเคลื่อนที่เร็วอีกด้วย อันดับ สาม วี บี ซี แอล โดยทางด้านราคาของเจ้า วี บี ซี แอล คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมผู้ผลิตเนี่ยครับก็ยังเป็นประเทศฝรั่งเศส เป็นระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ซึ่งทางด้านชื่อเต็มของ วี บี ซี แอล นี่ครับอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ อ่านยากชะมัดเลย แต่ขอแปลไว้ให้กันแล้วกันนะ ชื่อเต็มของมันเนี่ยครับก็คือรถรบหุ้มเกราะของทหารราบนั่นเอง นั่นก็คือเป็นรถยานลำเลียงพลติดอาวุธที่ผสมผสานระหว่างการป้องกันระดับสูง และความคล่องตัวที่ได้ถูกออกแบบให้ทนแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด แต่ทว่าตัวรถเนี่ยครับก็ยังใช้ล้อยางเพื่อเป็นการลดน้ำหนักและค่าใช้จ่ายอีกด้วย แถมภายในรถเนี่ยครับยังสามารถรองรับทหารได้มากถึง สิบเอ็ด นาย พร้อมกับระบบปืนกลอัตโนมัติ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตรที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบบัญชาการและควบคุมของนาโต้ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยครับฝรั่งเศสก็ยังคงใช้งานอย่างแพร่หลายในภารกิจระหว่างประเทศ และกาตาร์เองเนี่ยครับก็ยังคงเป็นหนึ่งผู้ใช้งานเช่นเดียวกัน อันดับสอง เซนทอร์โดยทางด้านราคาของเจ้าเซนทอร์คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ผลิตเนี่ยครับก็คือประเทศอิตาลี ซึ่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยครับก็คงจะเหมาะสมสำหรับคนที่กำลังจะมองหายานเกราะล้อยางที่ firepower ระดับรถถัง แต่มีความเร็วค่อนข้างที่จะสูง เจ้าเซนทอร์คันนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นคำตอบอย่างยิ่ง เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยครับยังติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับรถถังในยุคปัจจุบัน ที่มาพร้อมกับโครงสร้างแบบล้อยาง มันเนี่ยครับสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากกว่ารถถังถึง สอง เท่า เหมาะสำหรับการรบแบบเจาะลึกโจมตีไว ภายในตัวรถเนี่ยครับมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงขั้นสูง กล้องอินฟราเรด และยังมีระบบป้องกันระเบิดใต้น้ำอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเจ้าเซนทอร์ก็ยังเข้าประจำการในกองทัพอิตาลี และได้เริ่มรับความสนใจจากหลากหลายประเทศในตะวันออกกลาง อันดับที่หนึ่ง บ็อกเซอร์หึ ผิดรูปหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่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 สงสัยสำเนียงไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อันดับที่หนึ่ง Boxer โดยทางด้านราคาของเจ้า Boxer คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผู้ให้กำเนิดเจ้าคันนี้เนี่ยครับก็คือเยอรมนีเนเธอร์แลนด์เป็นระบบขับเคลื่อนแปดคูณแปดล้อ ซึ่งเจ้า Boxer คันนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นยานเกราะล้อยางอเนกประสงค์จากเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ที่ขึ้นชื่อในด้าน modular design และถือได้ว่าเป็นรถที่ล้ำสมัย แต่จุดเด่นของมันนี่ครับก็คือมันเนี่ยครับสามารถถอด modular ของภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นยานลำเลียงทหาร ศูนย์บัญชาการ หรือแม้แต่กระทั่งยานพยาบาล เจ้า Boxer คันนี้นี่ครับก็ยังมีเกราะกันกระสุนและแรงระเบิดในระดับที่สูงสุด เมื่อเทียบกับยานล้อยางในกลุ่มเดียวกัน อีกทั้งยังสามารถติดตั้งป้อมปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร หรือระบบยิงจรวดต่อต้านรถถังได้ และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเจ้า Boxer นี่ครับก็ยังใช้งานแล้วในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนาโตเยอรมนี สหราชอาณาจักร และออสเตรเลีย ด้วยราคาที่แต่ระดับ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เจ้า Boxer คันนี้นี่ครับคือยานล้อยางที่แพงที่สุดในรายการนี้ แต่ทว่ามันก็คุ้มค่าที่สุดเมื่อพิจารณาจากประสิทธิภาพระดับแนวหน้านั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัด สิบ อันดับยานเกราะล้อยางที่ทรงพลังที่สุดในโลก แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนั้นแอดเนี่ยครับก็อยากขอบคุณพี่คนนี้เลยนะเออไม่รู้ว่าจะสนับสนุนอะไรกันมากมายอะไรขนาดนี้ ขอเฉยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอแน่นอน อย่างไรแล้วก็ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ